สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิว Honda Forza สามร้อย ครับผม คันนี้สวยมากครับผม สีแดงสดๆเลยคันนี้ของแต่งมีมาให้ทั้งคันนะครับผม มาเริ่มดูของแต่งกันเลย ของแต่งนะครับมีคาร์บอนให้ครับผม มีฝาถังคาร์บอนให้นะครับ แล้วก็กันล้มครับผม มีไฟหน้า มีไฟหน้าสปอตไลท์ให้ครับ หกตัวนะครับ หกจุด หกตัว หกจุดเลยนะครับ คันนี้แต่งแบบเต็มๆเลย เอาไปขับหล่อๆสบายๆครับผม เสียงเครื่องนิ่มๆเลยนะฮะ ออกต่าง ออกต่างจังหวัดได้ไม่ต้องเป็นห่วงเลย ไม่มีเมื่อยแน่นอน สวิตช์อยู่ตรงข้างหน้านะครับผม สวิตช์สปอตไลท์อยู่ตรงที่ข้างหน้านะฮะ สวยมากครับคันนี้ แต่งเต็มๆสีสดๆเลย โช้ค วาย เอส เอส นะครับ โช้ค วาย เอส เอส ได้ทั้งคันไปเลยนะครับผม คันนี้สวยมาก กระเป๋าก็ได้ไป เรามาดูเลขไมล์กันเลยดีกว่าครับผม เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดพัน โลเท่านั้นเองครับผม เจ็ดพัน โลเท่านั้นเอง น้อยมากครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันเลย คันนี้นะครับ Honda Forza สามร้อย ครับผม ใครสนใจนะครับ สามารถดูรายละเอียดด้านบนได้เลย สามารถติดต่อ ไลน์ แอด ด้านบน แล้วก็เบอร์โทรด้านบนได้เลยครับผม